ใบเฟิร์นอวดบ้านหลังใหม่สร้างเสร็จแล้วสวยอลังการและน่าอยู่มาก ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและแรงทรัพย์อย่างเต็มที่เลยทีเดียวสำหรับนางเอกซุปตาร์อย่างใบเฟิร์นพิมชนก เพื่อสร้างบ้านหลังใหม่เป็นของขวัญให้กับตัวเองและครอบครัว ซึ่งใช้เวลาสร้างมาหลายปีมาก ล่าสุดใบเฟิร์นพิมชนกก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางช่องทาง YouTube ของตัวเอง โดยเผยว่าตอนนี้บ้านที่สร้างอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเขียนแคปชั่น สิ้นสุดการรอคอย บ้านเขาเสร็จแล้ว ดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกโอกาสและขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนใบมาตลอดนะคะ งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามากดไลค์ให้กับความสำเร็จของใบเฟิร์นในครั้งนี้กันอย่างยกใหญ่ ทั้งยังอดที่จะเขียนชื่นชมในความตั้งใจของเธอไม่ได้จริงๆ ส่วนตัวบ้านนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะถูกออกแบบให้สวยงามอลังการและน่าอยู่ทุกมุมจริงๆ สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ